การใช้งานโปรแกรมบีบอัดไฟล์ 7zip สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม Boxer IT นะครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำการบีบอัดไฟล์ .zip นะครับหรือ .zip นะครับซึ่งเป็นไฟล์บีบอัดมาตรฐานนะครับที่โปรแกรมบีบอัดไฟล์ทั่วๆไปนะครับรวมถึง Windows Explorer นะครับหรือ File Explorer ตัวจัดการไฟล์บน Windows นะครับรุ่นใหม่ๆ ก็สามารถที่จะเปิดและคลายไฟล์ .zip ได้เช่นกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราจำเป็นที่จะต้องมาเรียนรู้การตั้งค่านะครับมาตรฐานต่างๆนะครับเพื่อให้ตัว Windows นะครับผมสามารถที่จะเปิดไฟล์ .zip ได้นะครับ เพราะว่าบางทีผมก็เคยเจออยู่นะครับ เราทำไฟล์ .zip มาแล้ว แล้วก็ในเครื่องนะครับเราไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมบีบอัดและคลายไฟล์นะครับอย่าง 7zip นะ WinZip หรือว่า WinRAR ไว้นะครับ เราใช้แค่ตัว Windows Explorer ธรรมดานะครับ ก็ไม่สามารถที่จะคลายไฟล์ .zip ได้นะครับ เนื่องจากว่าการตั้งค่าอาจจะไม่เป็นมาตรฐานที่ตัว Windows นะสามารถที่จะเปิดหรือคลายได้นะครับสำหรับวิธีการจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามกันได้เลยครับ
C C colon backslash.
ครับผมก็จะอยู่กันที่ Document นะครับ เหมือนเช่นเคยนะผมได้เตรียมข้อมูลไว้แล้ว นั่นก็คือโฟลเดอร์รูปนะครับ ข้างในก็จะมีไฟล์รูปอยู่เหมือนเดิมนะครับ
รูป4
Of.
4
ครับผมเลื่อนเคอร์เซอร์มาที่รูปแล้วนะครับ เมื่อเจอข้อมูลแล้วก็กดแอปพลิเคชันเลยครับ
Context menu.
จากนั้นก็กดลูกศรล่างนะครับ หา 7zip Sub Menu ครับ
Open O open and new open and new pin to quick open and add to V browse with play with add to Winamp and Q and play and win
7
dash zip submenu.
7
7zip Sub Menu เจอแล้วก็กดลูกศรขวาเลยครับ
เพิ่มเข้าเอกสาร
Dot dot dot.
สระเอ
เพิ่มเข้าเอกสารdot dot นะครับ เจอแล้วก็ Enter เข้าไป
C.
เพิ่มเข้าเอกสาร
ครับผมเราก็จะมาอยู่ที่เพิ่มเข้าเอกสารนะครับ เคอร์เซอร์จะชี้นะครับอยู่ที่เราจะสร้างไฟล์นะครับไปที่ไหนนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ผมก็จะสร้างไปที่ Document นะครับ หรือท่านผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์นะครับ หรือกด Browse นะครับ อย่างที่ได้บอกไปว่ายังไงก็อย่าลืมชื่อไฟล์และนามสกุลกันด้วยนะครับ สามารถที่จะแก้ไขนะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะกดแท็บไปเลยนะครับ
Dot dot dot. Button.
อันนี้ปุ่ม browse นะครับ
รูปแบบการบีบอัดที่ต้องการใช้
Colon, combo box.
7
Z collapsed.
รูปแบบการบีบอัดนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับเป็น .zip นะครับ ลูกศรล่างมาเลย
Tar, WIM, zip.
นี่นะครับเป็น zip นะครับผม เจอแล้วก็กดแท็บไปเลยครับ
อัตราการบีบอัด
Colon, combo box.
5
Dash.
ปกติ
Collapsed.
อัตราการบีบอัดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ ผมขอปล่อยเป็นค่าปกตินะครับ 5 คือปกตินะครับ หรือหลายท่านอาจจะเลือกอันที่ 9 ก็ได้นะดีที่สุดนะครับ โอเค ผมเลือกแล้วกดแท็บไปเลยครับ
วิธีการบีบอัด
Colon, combo box star deflate collapsed alt plus.
ว
นะครับ วิธีการบีบอัดตรงนี้ก็เอาเป็น deflate นะครับผมก็ตามที่เขาได้เลือกไว้นะฮะที่เขามีเครื่องหมายดอกจันกาไว้นะฮะหรือนะครับเดี๋ยวเราลองเลื่อนลูกศรล่างดูก่อนนะครับว่าเขามีอะไรให้เลือกบ้างนะครับ
Deflate.
64
เนี่ย deflate 64 นะครับ
Bzip.
2
bzip
LZMA.
LZ นะครับ MA หรือ LZ นะฮะ MA นะตัว Z นะ Z ไม่ใช่ C นะตัว Z นะครับ
PPMD.
PPMD นะฮะหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับ หรือรูปแบบที่เขาใช้ในการบีบอัดนะครับ ก็แต่ละแบบก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเลือกค่าปกติเลยนะครับ
Star deflate.
ผมกดปุ่ม Home นะครับ เพื่อที่จะไปเลือกจุดแรกเลยนะครับ หรือจะกดลูกศรขึ้นรัวๆเลยนะครับ เลือกที่ deflate นะครับผมเป็นค่ามาตรฐาน ตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม โอเค ในส่วนตรงนี้เลือกแล้วนะ แท็บไปเลยครับ
ขนาดอักษร
Colon, combo box star.
จำนวน
CPU threads colon, combo box star.
ตรงนี้นะครับจำนวน CPU นะครับตรงนี้ก็เลือกตามค่าปกติที่เครื่องตั้งไว้เลยนะครับ หรือถ้าใครที่ต้องการจะรีดประสิทธิภาพ CPU นะหรืออยากจะบีบให้เร็วขึ้น ก็ปรับตัวเลขนะครับสูงสุดเลยนะครับ ก็กดลูกศรล่างไปเรื่อยๆ ในเครื่องผมนี้นะครับ
16
ได้ที่ 16 นะ ผมอยากรีดประสิทธิภาพก็ปรับที่ 16 เลยนะโอเค เดี๋ยวผม
Star.
8
เอาเป็นค่าปกติก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็เลื่อนลูกศรขึ้นลงหรือ Home End ได้เลยนะครับ
หน่วยความจำที่ใช้ในการบีบขนาดไฟล์ที่ต้องการแบ่ง พารามิเตอร์ ตัวเลือก
Button.
การปรับปรุง
Colon, combo box.
ที่ตั้ง
Com.
ตัวเลือก
Group delete files.
การเข้ารหัสใส่รหัสแสดงรหัสวิธีการเข้าตกลง
Button.
ครับผมก็จะแท็บมาเรื่อยๆเลยนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่ตกลงนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็กด Enter ได้เลยครับ
C colon backslash.
รอสักครู่นะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ
รูป
Dot zip.
5
Of.
5
โอเค มาแล้วนะครับ รูป .zip นะครับ หรือชื่ออื่นๆนะครับ ตามที่โฟลเดอร์หรือท่านผู้ชมได้ตั้งชื่อไว้นะครับ เดี๋ยวเราลอง enter เข้าไปดูกันเลยนะครับ
Items view list.
รูป
Not selected.
1
Of.
1
ครับผมอันนี้เราจะสังเกตได้ว่าเขาจะเปิดนะครับด้วย Windows Explorer นะครับ หรือตัวจัดการไฟล์ใน Windows นะครับ โดยปกตินะครับ เมื่อเรา Enter ที่ไฟล์บีบอัด เขามักจะเปิดด้วยโปรแกรม 7zip นะ WinRAR หรือ WinZip นะครับ ตรงนี้
Selected.
เดี๋ยวเราลองกดแอปพลิเคชันสำรวจนะครับว่าเขามีเมนูแตกต่างยังไงนะฮะ
Context menu. Open O. Explore E. Cut T. Copy C. Delete D. Properties R. Open O. Explore E.
นี่นะครับ เมนูเขาก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับผมก็เป็นที่สังเกตได้ว่านะครับเขามีเมนูแปลกๆนะครับ คือมันแปลกกว่าเมนูปกติที่เราเคยเจอเนาะปกติเราจะเจอพวก 7zip sub menu นะครับ หรือในส่วนของ WinRAR นะครับ หรือเป็นเมนูคลิกขวานะหรือแอปพลิเคชันพื้นฐานที่ติดมากับ Windows นะฮะแต่ในที่นี้ก็มีอยู่ไม่กี่เมนูนะฮะตรงนี้ก็ทำให้เราได้รู้แล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับเรากำลังใช้ในส่วนของ Windows Explorer นะครับ เปิดไฟล์ตรงนี้อยู่นะครับ
C colon back.
เดี๋ยวผมออกไปเลยนะครับ
Items view.
นี่นะ
รูป 4 รูป
Dot zip.
5
Of.
5
นะฮะลักษณะของเขาก็จะกลมกลืนนะครับ กลมกลืนไปกับตัวเวลาเรา enter เข้าโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ เขาจะไม่เปิดหน้าต่างใหม่นะคือเขาจะกลมกลืนไปกับ Windows Explorer เลยนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราสังเกตได้นะครับผมว่าเรากำลังเปิดด้วยโปรแกรม Windows Explorer ในไฟล์บีบอัดนะครับ และนี่เราก็นะครับเป็นการบีบไฟล์นะครับ .zip นะครับที่สามารถนำไปเปิดนะครับกับ Windows ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะ Windows ใหม่ๆนะครับ ตั้งแต่ Windows 8 นะหรือ 8.1 หรือ Windows 10 Windows 11 นะครับ สามารถที่จะเปิดไฟล์ .zip ได้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ เราไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมเพิ่มแต่อย่างใดนะ หรือถ้าใครจะลง 7zip ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่า 7zip ก็เป็นโปรแกรมบีบอัดไฟล์และคลายไฟล์ที่ฟรีอยู่แล้วนะครับผม ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ แล้วก็ลองใช้งานกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ